นะโทสุดแค่นี้ สุดแค่ปลายดังเฮานี่ พุทโธพุทโธแล้วมันสิมีความรู้สึกหนึ่งนึบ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 ขึ้นอยู่นี่เด้อ ก้มๆลงจักหน่อยก้มๆลงไปจังซี่ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วความรู้สึกมันสิเกิดระหว่างนี้เด้อ นึบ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 ขึ้นนั่นแหละเอิ้นว่าทรงฌานหรือปฐมฌานเกิดแล้ว ฝึกเบื้องต้นให้มันได้ซะก่อน บัดนี้ก็ฟังไปฟังไปเพิ่นสิเว้าไปเรื่อยๆ หาลางมื้อก็ด่าคนไปก่อน <laughs> เอาฝึก
เรื่องพอเห็นได้วะ
ฝึกเลยได้บอกเราเด้นี่เฮ็ดเลยเด้นี่เอาก้มลงจักหน่อยนั่นแหละเฮ็ดเบิ่งดังเฮาบ่ต้องพนมมือบ่ต้องอิหยังเอาท่าสบาย นั่งเฮ็ดท่าสบายๆบ่ได้เคร่งบ่ได้เครียดหยัง มันมีจังหวะหนึ่งที่เฮาบ่คิดหยังเลยนี่มันสินึบขึ้นเองหรอกเป็นเอาเองดอกตัวนั้น ตัวที่เฮากำหนดคือกำหนดลมเข้า กำหนดลมเข้ากับลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกซื่อๆ 1 นาทีกว่าๆแล้วเป็นจังหน่อยบ่มันบ่ได้เป็นบ่
เป็นยังครับ
ครับมันเป็นแต่มัน
เป็นนึบๆอยู่นี่บ่
ลม
อยู่นี่ครับ
ดึง ลงมาอยู่จมูกอยู่
เออ ฮะ
บ่ลมเอาดึงลมลงมาได้แต่ว่าอยู่จมูกบ่ให้มันเลยจังซี่นะ ที่หลวงพ่อว่านี่ ลมย่ำลงมันสิลงมาได้แต่แค่นี้เนาะ
เอาสุดปลายดังบ่ต้องไปเย็นบ่ต้องไปหยังกับมัน
ครับสุดไปดัง ครับบ่เย็นแต่ว่ามันรู้สึกว่ามาสุดนี้ ครับ
เอาความรู้สึกนี่เด้เป็นตัวประกันว่า
ตัวนี้ยังบ่ทันขึ้น
เอาไหมเฮ็ดอีกอันผู้นี้เป็นแล้วนี่เห็นว่าเขาเป็นแล้วนี่ มันน่วงๆอยู่นี่โลดดอก
เพราะว่าผมเฮ็ดคู่มือครับหลวงพ่อเฮ็ดว่า
แม่นนั่นแน่ผู้เฮ็ดเป็นแล้วมันบ่ได้ยากเด้เหลือบตาลงซื่อมันก็เป็นเด้มันบ่คิดแม่นบ่
ครับ
ตอนนั้นตอนที่มันเป็นนี่มันบ่คิดเด้ เอาพ่อใหญ่พยายามเฮ็ด
ขี่รถมาว่าหั่นก็เป็นมาตลอดทาง
แต่ว่าเฮาขับรถนี่เฮาบ่คิดหยัง ตาเฮาเพ่งไปทางหน้าเบิ่งทางเฉยบ่คิดหยังเด้มันจังเป็น
ครับ
มันก็นึบนึบนึบขึ้นเอาเองเลย นั่นแหละทรงฌานเป็นจังซั่น
ครับ
ที่ว่าจับลมหายใจแต่ว่าอาการปีติตัวนี้ขึ้นเลยนั่นคือฌานสอง นั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆโลด
ที่แรกผมเฮ็ดอยู่ ช่วง3 อาทิตย์แรกเนาะ มันมีอยู่2 มื้อมัน ลุกหัก หัดเบิดหัว
เออ
บัดนี้ผมว่าหลวงพ่อว่าถ้าลองคิดออกไปมันสิเซาผมก็เลยคิดไปแนวใหม่
ก็กลับมาใหม่ขึ้น
เซา แม่นครับบัดนี้ผมก็เฮ็ดอยู่มันเป็นอยู่2
นั่นแหละก็กลับ
มื้อ
นั่นแหละมันสิหัดหัดลัดลัดไว้
แม่นครับ
มียูเข้ามานี่โลดดอกยูหัดหัด
ครับ หัดหัวเอาผมมามันคือเป็นที่ปวดๆหัดๆแนวนี้เนาะ หลวงพ่อว่าถ้าลองคิดแนวใหม่เบิ่งก็เซาคิดไปก็เซา
คิดไปปุ๊บถิ่มเพราะเฮาบ่เคยเป็น
บางผมก็ ครับ ก็สงสัยเนาะผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งตามผมฟังหลวงพ่อนั่นแหละ
แม่น เฮ็ดแนวอื่นมาปนมันแหน่
ครับ
ปุ๊บแล้วเอาบาดเฮ็ดตั้งใหม่ปุ๊บขึ้นดีได้บัด บ่ได้หัดมันบ่ระบาดนั่นแหละ
ครับที่เต้ๆอยู่นี่ทุกมื้อนี้มันสิอยู่หม้องนี้ครับ
มัน แม่นนั่นแหละมันคลายออกเองดอกตะกี้ หังจอเท่าใดหังแน่นเข้าแน่นเข้า
ครับ 2 มื้อ
นั่นแหละ แตกแขนงเอาเองนะเว้ยคิดออกเอาเองเฮ็ดแปลเอาเองนี่แหละเว้ยเนาะ แก้ตัวเอง
จะมีแบบที่หลวงพ่อว่า ขนลุกแม่นครับ
ขนลุก เบิดตัวกันที่หางเสียก็ขึ้นอีก ขนลุก หางมันก็นุบนาบนุบนาบเด้ แล้วมีหน้าที่รู้มันซื่อๆรู้สึกโตซื่อๆ บ่ต้องไปหาเหตุผลหยังกับมัน เกิดขึ้นจากหยังนอร้ายหรือดีนอเนี่ยผิดหรือถูกนอได้บัดนี้
มื้อที่ฟังไอ้หลวงปู่น้อยเพิ่นมานั่น ผมเป็นหมดมื้อเลยแต่ผมอยู่กรุงเทพเด้ผมเบิ่งโทรศัพท์เอานั่นแหละ
นั่นแหละมันปลื้มเห็นบ่มันปลื้มมันเป็นเองเลย
ครับ ขนคิงลุกหมดมื้อ
<laughs> วื้อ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 
ครับ
นั่นแหละเฮาแค่รู้สึก
เลยอยากให้พ่อใหญ่มาเพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวนะ
ให้เพิ่นหา
ลองเฮ็ดเบิ่ง
แนวอยู่กันเนาะ
ครับ
ของเครื่องอยู่ของใจ
ก็อายุหลายแล้ว70 80แล้ว
บ่แม่นว่าคิดฮอดแต่นำลูกนำหลาน <laughs> เขาให้เซาเฮ็ดเวียกแล้วเขาให้ อยู่หากินไปซ่านตายซื่อๆเดี๋ยวนี้ <laughs>
ใหม่ๆก็ยากเด้เป็นบัดนี้ช่วง3 อาทิตย์แรกก็ยากอยู่บัดช่วงคุมื้อนี้ก็ว่าแต่หั้นก้มลงนึกได้มันก็
เป็นโลด
มาโลดครับ
เพราะว่า ใหม่ๆเฮาสิคาดคะเนเอาซะก่อนเฮาสิคาดว่าเฮาสิหวังว่าเฮาสิเน้นแม่นบ่วะอันนั้นบ่วะอันนี้บ่แบบนั้นแบบนี้
ครับ
มันคาดคิดมันเลยบ่เป็น เฮ็ดไปเฮ็ดมาโอ้มันเลิกคิดมันจังเป็นเด้อ
ครับ
เริ่มจับจุดได้เด้ออ๋ออันนี้บ่อันนี้บ่ได้บัด ธรรมดา เดี๋ยวเราว่าพ่อใหญ่บัดนี้
เป็นมีแต่พอมันมืดแบบนี้มันว่าไง
ไปใส่นึบๆบางนี่บ่นี่
มันมึนกับเจ็บอยู่ ครับมันตึง
ตึงๆบ่
ถึกแล้วถึกแล้วนั่นแหละนั่นแหละตึงๆนั่นแหละ
มันตึงมันตึง ตึงแต่ว่าเราก็คนที่ลุกมันสัมผัสกันมีเรื่อยอยู่ดอกมัน
บ่เอาตัวนี้เอาตึงๆมาถึกแล้วเด้นั่นน่ะแล้วตึงๆนั่นน่ะ ถึกแล้วเด้อถึกแล้วเด้อบัดนี้เวลาเฮานั่งเล่นๆหัวๆอยู่ผู้เดียวนั่นก็เฮ็ดเล่นโลดบัดเดี๋ยวสิตึงๆหน้าผากตึงๆ แล้วมันสิคอยรวมมาใหม่ดอกมันสิรวมมาจุดเดียวดอกบัดนี้ นั่นแหละนี่ที่ตึกแล้วเฮ็ดเป็นแล้ว
ครับ
แต่ว่าเรายังงงอยู่เลยนี่ <laughs> ว่ามันคือเป็นตึงๆนะ คือเฮาเป็นที่แบบมันตึงๆขนาดนั้น
ครับ
นั่นแหละ
ผมเป็นอยู่2มื้อนั่นนะนั่งขายของเนี่ยนะเอ้าคือเป็นอย่างนี้หมดมื้อ
มันหัดเด้
ครับ
หัดผิดหัดเข้ามาผิด
ผมก็ฟังนี่แหละฟังหลวงพ่อเว้าในโทรศัพท์มันแหละครับ
คิดไปหม่องอื่นซะก่อนจังกลับมาใหม่
ครับ
เศร้าซ้ำเห็นบ่ล่ะมันก็ขึ้นมาอีก
นั่นแหละผมลองคิดเบื้องนี้นั่นแหละมันก็เศร้า
นั่นแหละอย่าจอมันก็จังว่า เห็นแล้ว บัดนี้ไปเฮ็ดเบิ่งบัดมันสิรวมมาใหม่เด้อมันสิมานี่ดอกบัดนี้เด้อ
เพราะว่าพ่อใหญ่เราอยู่บ้านผู้เดียวก็อยากให้เราเฮ็ดนะ
เนิบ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 ดอกบัดนี้ อันเถอะค่ะ ตึงหน่อยๆตึงตึงเข้าตะมองนี่บัดนี้เด้อ มันตึงเบิดหน้าผากนี่ซ่อมเบิ่งของเราสิตึงเบิดหน้าผาก
ครับ
เห็นบ่
ครับ มันตึงมัน
โอ้ยนั่นแม่นละ <laughs> เป็นคือกันน่ะแม่นแล้ว นี่เฮาได้จุดประกายมันได้แล้วเฮาเริ่มต้นได้แล้วไปเฮ็ดบัดนี้เป็นง่ายๆนี่แหละเริ่มต้นได้แล้วนี่ มันเข้ามาดอกมันสิไปใส่ ไปเมื่อบัดนี้พ่อ <laughs> จะเป็นอะไรเมื่อเด้ <laughs> แต่ว่าเป็นกลุ่มมาอยู่มันเป็นอยู่หั่นแหละเป็นอะไรเมื่อบัดนี้
เดี๋ยวอัน มือ ไหนครับ
3 เดือนโลกราชก่อน
แม่นครับสิมาอีกอยู่ครับเดือนมิถุนาเนาะ
15 ค่ำเดือน 7เดือนมิถุนาพูน
สิเฮ็ดให้
2 เดือนพูน
แม่ผู้เพิ่นเสียไปน่ะแล้วแม่ใหญ่
เวลา
สิมาอยู่
ไปฝึกเด้อบาดนี่ นั่งท่าใดก็ได้เด้อนั่งเก้าอี้นั่งเตียงโซฟานอนอยู่ก็เฮ็ดโลด บ่ได้เกี่ยวกับท่าเด้อ บ่มีพิธีพร้อมเห็นบ่ง่ายๆแล้วก็ฟังไปเรื่อยจ้ะ เอามาเล็กน้อยมา
ครับ ไปคนนึงครับ นี่พ่อใหญ่เรานั่งเศร้าไว้กัน
เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยก็หากินน้ำกินหยังพุ่น มาจากทางใดนี่
ตั้งแต่อำเภอโพไซครับ
โพไซ
โพไซทางเขมราฐครับ
เคยมาหรือบ่
ยังครับผม ก็เบิ่งธรรมะฟังธรรมะของหลวงพ่อประจำครับ
ไปหาขนมมาใช่ไหม
ขอโอกาส
ไปหิวน้ำพุ่น แหมมาบักหลายคนเด็กน้อยบัด เอาหาขนมมากิน มันใส่กองเข่า มันเข้ามวยก่อนตั้งไปก็ได้หรอก
เอาน้ำมาให้กิน
น้ำเย็นอยู่ไสว่าเจ้า น้ำเย็นอยู่ถังคุณบอก น้ำเย็น
อ๋อ น้ำเย็น ค่ะ
ครับเว้นนี่สิลง รับแขกทุกทีอยู่หมดมื้อบ่นั่นแหละ
เดี๋ยวฮอดเที่ยงก็ขึ้นละ ถ้าตี 3 จะลงฮอดเที่ยง พักในจักสอง จักฮอดบ่าย 3 ก็ลุกมา จนว่าฮอด
สวดมนต์
เลยสวดมนต์ไปอีก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
คนนี่มา
มาจังซี่ล่ะ มาจังเรื่อยๆ นั่งอยู่จังซี่ล่ะ ก็บ่ายเที่ยงปุ๊บก็ไปแล้ว ไปกิน พัก พักในจัก 2-3 ชั่วโมง เท่านั้นแหละ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมีเท่านั้น พักหั่น บางเทื่อก็บ่พักเลย ยาวจนว่าฮอดสาวเดียวโล 6 ทุ่มก็มี
แต่ว่าพวกญาติโยมก็มาเรื่อยๆ จังซี่แหละ
ก็มาจังซี่ ผู้มา ผู้มา ผู้เมือ ผู้มา หาลางคนมาบ่พ้อก็ถ้าฮอดบ่าย 3 จั่งลงมาก็มี
หลวงพ่อลงมาอีกทีหนึ่งก็บ่าย 3
บ่าย 3 บ่าย 3 ฮอด 5 โมง บ่ถึง 5 โมงคักดอก ต้องเตรียมตัวทำวัตร ได้กินขนมละบาด
ตอนนี้มันเป็นสันภูออกนะ มัน
แม่นภู ตีนภู ตีนภูลงมานี่มันเบิด ภูน้อยๆ หนึ่ง บ่ได้ภูใหญ่ดอก ภูขมออันเดียวนี่
ครับ แต่อยู่แสงเพชรอยู่ไกลกันบ่ได้
จากนี้ไปแสงเพชรเนี่ยออกไปทางนี้ก็ได้ จัก 4-5 กิโลนี่มันเด่น
แต่ว่าแสงเพชรเขาสูงกว่านี้บ่นะ
สูงกว่านี้อยู่ ใหญ่กว่านี้อยู่
ตัวลงเป็นนี่เป็นธงหมดเลย
เดี๋ยว อันสิไปถ้ำแสงเพชรต่ออยู่บ่นี่
บ่ครับ
นี่
พาพ่อใหญ่กลับเลย เพราะพ่อใหญ่เราเคยไปอยู่ถ้ำแสงเพชร
โอ้ นี่ว่าถ้าไปทางนี้ เฮาขี่รถออกไปหั้น มันก็เห็น เดี๋ยวเห็นภู เห็นภูเขาอยู่หั่นก็แม่นถ้ำแสงเพชรล่ะ ไปตามทางนั้นโลด
กับข้าวกับปลาใหญ่จะเบิ่นเปียกพุ่นล่ะ พากันมาว่าเพิ่นบ่เบิ่ง
5-6 กิโล จากนี้ไป ครับ ไปถ้ำแสงเพชร
แต่ว่ามันปล่อยลงไปเป็นตีนเขาลงไปพุ่น
แม่น แม่น แต่เฮา หมู่คนยังสิเคยไปทางลาดยางพุ่น
เขาลาดยางหมดครับลาดยางเขา
เข้าไปทางพุ่นเอา แต่เฮาสิไปทางนี้ก็ลัดไปนี่เลย มันมีทางอยู่ เอาถามมาบัดนี้
จะสิบ่ยังหลวงพ่อครับ พาลูกมา กราบเขานมัสการหลวงพ่อครับ มันเป็นอุปนิสัยผิด
นั่นแหละ ฟังไปเรื่อยๆเอา ฟังไปแวะมาเบิ่งหา มีผู้อยากมาพักปฏิบัตินำก็มา
ผมก็คิดว่าอยากมาอยู่ครับแต่เห็นกุฏิทางยังซอยเข้ามา
อยากมาก็มาตัว นั่นเขาลงทะเบียนไว้หั่นแล้วเขาก็หากุฏิพักให้ พวกใดบ่
มือก็ได้บ่ครับหลวงพ่อ
อยู่ ทดลองอยู่สักวันสัก 6-7 มื้อ
ที่แรกเนาะ
ถ้าเข้าหมู่ได้ก็อยู่นำหมู่ได้ บางทีก็เข้าหมู่บ่ได้ก็มีเด้ มันธรรมดาเด้เนาะ
ครับ
คนบักหลายเด้อยู่นี่ว่าได้น้อยเด้ พูดแต่ว่าแง่มาเศร้าเป็นร้อยคน ซุมื้อนั้น ตอนนี้เขาก็แยกไปพวกไป เฮ็ดกุฏิทางนั้นเฮ็ดกุฏิทางนั้นพวกไปหดสวนพวกไปปลูกกกไม้มีเบิดเด้
ในน้ำใช้
น้ำบาดาลนั่นแหละเจาะน้ำ
น้ำบาดาล
แล้วผู้เขาเจ้ามาเขาจะลงทะเบียนบางหันเขาเจ้าก็หากุฏิให้ฝั่งนี้เป็นของผู้หญิงเบิดฝั่งเฮาเข้ามา
ครับ
ฝั่งของผู้ชายอยู่ฝากพุ่นฝากว่าไว้พุ่น ก็เป็นร้อยพุ่นแล้วอยู่ในนี่
โอเคได้ในโทรศัพท์
เมื่อเช้าโทรศัพท์เป็นศาลา
ก็จังซั่นแล้ว
นี่ก็ได้สวดมนต์หมด
ศาลาสวดมนต์ศาลาสังอันเดียวกัน เพื่อจากมา กับพวกผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ พวกผู้ชายก็อยู่ฝั่งพุ้น พระก็อยู่ในป่านี่ส่วนมาก จังค่อยๆกระจายออกไปทางพุ่นแน่ ในสวนยาง สวนยางนี่ก็แม่นเบิดนี่แหละ
สวนยางก็เป็นโฮมที่เราบ่ได้กรีดดอกยางสิ
เขาก็กรีดที่เก่าเขานั่นแหละ
อ๋อ
กรีดเอาเขานั่นแหละบ่ได้เอานำเด้ อยากมาก็มาตัว
ครับ
บ่มีเวียกหยังก็ไปเฮ็ดอันกุฏินำเขาเจ้าบึ้มๆอยู่ บ่ได้จ้างเด้
เงื่อนกับทางวัดกันนะคะหลวงพ่อเงื่อนเพิ่นก็เปิดหลวงพ่อเทศน์
อยู่เฮือนกับอยู่วัดสำคัญติมาอยู่วัดซะไปหยังมันจังได้เวียกพร้อม
จริงๆก็อยากทั้งโลกครับแต่ลูกเมียมันก็ยังไงนะครับ
บ่เป็นหยัง
ดูแลเพิ่นให้ครับ
จังค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละ อย่าเพิ่งเครียด
เวียกซอยพ่อเลยเนาะ
อย่าเพิ่งเร่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ฟังธรรมะแล้วมันก็ใจเย็นขึ้นมันก็มีข้อคิดหลายขึ้น มันก็กดข่มอารมณ์เจ้าของได้พร้อม มันก็เห็นโทษเห็นประโยชน์แม่นบ่ล่ะ บอกว่าฟังอัน เราก็หาเงินมาได้หากินเหล้าโลด เนาะ
ครับ
เซากินแน่ล่ะบ่
บ่ได้กินเหล้า
ผมอยู่ยืดนานนะครับอยู่หลายปีแล้วครับ
ดีแล้วล่ะบ่ต้องกินเหล้า แม่ก็บ่ได้เอาเหล้าป้อนตัวเนาะ เพิ่นก็บ่ได้สอนว่าใหญ่มากินเหล้าเก่งๆเด้อล่ะเพิ่นก็บ่สอนจังซั่นเด้เนาะ
มีปลามีเขาเลี้ยงที่
มันก็เข้ากับปลาตัว แต่อยากช่วงว่างงานช่วงอย่างนี้อยากมาพักงานก็มา
ครับ ก็วันหยังเหรอครับวันเปิดสำเนียงรูปประธานนะครับ
วัน 15 ค่ำเดือน 7โอ้มันเต็มวัดทีบนี่พวกเจ้าสิมีหม่องนั่งบ่นี่ ก็เป็นหมื่นพุ่น มา เวลาลงบิณฑบาตคนเดียวมันก็พูนแต่ก่อนสิเข้าวัดเต็มไปหมดศาลา ปีที่แล้วก็ดี อันนี้ก็อันตั้งออกพรรษาก็พูนได้บิณฑบาตมาตะกุนโอ้ยคนมาหลายแต่สูงจังว่า กูก็บ่ได้ประกาศอีหยังก็ยังว่าอยู่แต่ปากทางเข้าคน แต่ว่าฮอดสิ
จะเทศคนกี่เป็นกิโลหรือว่า
กิโลกว่าละ วันสามโลกธาตุแน่วันออกพรรษาแน่ แต่วันที่ 1ทุกปีเป็นป่าป่าโบราณ แบบผู้ใดอยากถวายผ้าป่าก็ขึ้นไปบนภูเขา ไปทางน้อยๆพ่อปีนยางไปได้ พาไปน้ำปลาได้บ่ พระก็ขึ้นไปหาบังสกุลเอานั่นแหละ เคยเห็นเคยได้เบิ่งอยู่แม่น นั่นแหละก็เฮ็ดจังซั่น ทุกวันที่ 1ของปีทุกปี ไปบ่ได้มีพิธีหยังดอกเอาแล้วก็แล้วคือทำจังหันธรรมดานี่เลย ผู้ใดอยากทอดผ้าป่าถวายผ้าป่า ผ้าน้อยๆพื้นนึงก็ได้ไปทิ้งกับผ้าเช็ดหน้าก็ยังมีก็เป็นผ้าป่าเบิดไหม
ป่าขายในป่า
ป่าในป่า
บ่แม่นป่าในวัด
ก็เฮ็ดพิธีนั่นแหละโบราณเก่าก็เฮ็ดจังซั่น สมัยพระพุทธเจ้าก็เฮ็ดจังซั่น บ่ได้แม่นมาจัดมี ประธานมีกรรมการมีหยังได้บ่ให้มีได้อยู่นี่ บ่ได้สิมาให้เฮ็ดจังซี่มาแต่ใดก็สร้างฟ้าขึ้นเบิดได้บ่ได้เอา แต่เขามาเฮ็ดนั่นก็ได้ล้านเบิ่งเอ้ยกูบ่เอาแมงเด้อสร้างสิทีม ไล่หนีพร้อม ติดธงมาจากในเมืองติดธงนาเพิ่นได้แห่จังซี่นะโอ้ยกูบ่ได้เอาเด้อภาษาบ่ได้สอนเด้อภาษาจังซี่นั่นแหละ ต้องการคนได้ธรรมะเด้ว่ามันต้องการแบบนี้ ง่ายๆตัวนี้มักย่องมักสอนเอาหน้าเอาตาเอานี้ของสูโลดเด้ ว่าเอาอีหลีนี่ เราก็บ่ม่วนดอกเป็นตาสั่งเนาะ โยนอีหลีได้โยนเอาไปของสูโลดเด้ หัวจังซี่ล่ะ
มันสิบริจาคกันเอามาเฮ็ดประกาศให้เราที่
เขาเฮ็ดเป็นเขาก็ขอสร้างกุฏิแน่ พูดไปตามสร้างคนเดียว
เออ
เขาก็เฮ็ดไปของเขา
เออ
ธนาคารเขาก็โอนเงินถามแอดมิน สิเฮ็ดนำเพิ่นจังใดให้เขาก็บอก ไปบอกกับหลวงพ่ออัน แต่งจังซั่นแต่งจังซี่เพิ่นว่าเอาซ้ำเด้อ <laughs> เว้าอีหลีนั่นแหละคือ20 ล้านก็ยังเอาไปของสูโลดเด้มันบวชมาเอาแนวนี้เด้
เออ
เนาะ
ครับ
ว่าคืออันได้บ้านๆเด้
เออ
บางพวกแล่นมาขอผมซาซั่นมึงสิหนีไปไสกันนี้เด้อ <laughs> มาสี่มาหามาหกมาขอนำเฮา
ครับ
ซื้อขอไปแม่ซื้อหยังคือว่าสวดมนต์ทำวัตรเอาเองพวกผ้าเหลืองห่มหมา
อืม
มีแม่คือหมู่เด้
คันอยากได้ก็บ่ได้บ่มีคันบ่อยากได้ก็มา
พวกเจ้าหังละหังได้ตัว
มาเอง ครับ
ก็จะเอามาหยังเนาะนี่เดี๋ยวก็มาเฮ็ดจังซี่แล้ว เฮ็ดมันคนอยู่เฮ็ดจังซั่นแล้ว เฮ็ดถนนหนทางจังซั่นเฮ็ดเอาเองเด้
มีโลกพวกก็มีอยู่มีกินกัน
ก็เท่านั้นแหละมาฝึกหัดปฏิบัติเอาเองตัว
ถูกไหม ครับ
เจ้าของคือบ่ปฏิบัติมากก็มาจากได้เงินเขา
ก็อยู่บ่อยากได้เงินเพิ่นนั่นบ่ปฏิบัติบ่บอกญาติโยมหรอกว่าเฮ็ดจั่งใดวิธีใด
บ่บอก
เฮ็ดแต่ว่าท้องหนักบ่
แต่ ยี่นี่บ่ได้สนใจเด้ออยากเฮ็ดก็เฮ็ดนี่หม้องตู้บริจาคของเขา อยากใส่ก็ใส่อยากใส่ก็สร้างก็ได้ ถึงไปถามแอดมินว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดจังไดน้อนี่เขาก็บอกให้ โอนเงินเข้าบัญชีโลด คือจังพวกเขาเจาะน้ำบาดาล มันพอแล้วเด้สูว่ามันยังหลายแต่กูว่าหลายบ่กู4บ่อนี่เด้
เออ
บ่อละ40,000จังซี่นะ
แห้งอยู่บ่ล่ะ
<laughs> นะ
น้ำแห้งบ่
มันว่าท่านได้มาเจาะอยู่หม้องสิเฮ็ดให้คนอยู่พูนไปทางเขา
ครับ
ทางเขาเป็นแฟนเริ่มต้นมาใกล้ๆพุ่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละไหลมาตั้งแต่ฮอดวัด มัน4ที่ก็เจาะ4บ่อไว้ อีกที่หนึ่งพูนอยู่ตำบลหนึ่ง สัก11 12 กิโล40 กว่าไร่นั่น
มีคนไปอยู่คนอยู่บ่
หาก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดหยัง
หรือว่าบริจาค
มันบริจาคนั่น ยายต้นโพนี่ เพิ่นเฮ็ด
ส่วนมากเสาศาลาเสากุฏิก็มีแต่ไม้นะเนาะ
มันก็จังซี่ล่ะ ก็เฮ็ดส่ำนั้นบ่ได้ไปเฮ็ดมันใหญ่หรูหราปานนั้น มีตัวให้เฮ็ดจังซี่อยู่ ก็เฮ็ดกระต๊อบน้อยอยู่ผ้าขาดๆขีดๆ มันก็แล้วครับ
จริงๆก็ตัดว่าก็อยู่ตัวไผคนมันยามมาปฏิบัติก็พอดีนะมันบ่ได้เป็นนั่นไป
มันจังบ่ได้คนกลัวอยู่ไผอยู่มันเด้นี่
สวดวัดแล้วครับ ทำวัดแล้วก็เข้ากุฏิไปกุฏิมันปฏิบัติเอา
ก็สิข้อยหังบ่ได้มีหยังก็คืออยู่ภูเขาผู้เดียวข้อยเองเด้ ก็อยู่เหนือหินมันเด้ล่ะบ่ได้มีหยังเด้ล่ะ
ผู้มาหาพ้อหาเห็นมาแล้ว คือปฏิบัติพ้อปฏิบัติเห็นพวกมารุ่นก็ได้ฮู้ได้เห็นนำ เนี่ยบ่มีผู้บอกผู้สอนมันก็บ่ฮู้ คือว่า มันใจจริงซื่อ
แต่ว่าหนีบ่หวิดเนาะ หนีบ่พ้นเขา
บ่ผมใกล้อยู่แล้ว มากกับญาติโยมมากกัน ได้แนวไปปฏิบัติ ได้แนวไปรักษา
บ่หนีแล้วบาด ด่าเลยเด้อบาด
นั่นนี่ก็ด่าว่ะ
เฮ็ดหยัง อยากเอาหยัง
หิวน้ำ
หิวน้ำ โอ้ย ก็ไปเอาแต่แม่น้ำเย็น มันอยู่ถังเด้อ ไปเอาไป
สิลาเด้อพ่อ
ไป ไป มื้อนี้ก็เมือ ก็บ่มีหยังคุย มาเห็นแล้ว
ขอถ่ายรูปกับหลวงพ่อ
ได้ก็ถ่ายตัวมา
ขอไปกราบขอพุทธจักรพรรดิได้
ไป ไป เพิ่นสิไปกราบพระใหญ่ในศาลาก็ไป
ไปอยู่ไหนได้
ถ่ายให้เพิ่นแน่น่ะ
เอาไปขึ้นรถก็ได้
มันหิวน้ำ มาแม่ หนังสือก็เอาตัว
ผมมันใจมากเลยครับ